อ้ายได้หยังกิน กินนำแหน่
บ่บ่กินนำดอกย้านบ่อิ่ม เออ ของมันเผ็ด กินบ่ได้ดอกเจ้าน่ะ ข้อยกินได้ผู้เดียว เจ้ากินบ่ได้เจ้ามันเผ็ดแหม มาครับ สวัสดีทุกท่านสุขุสุขคือเก่าครับ เอ่อ ตอนเช้าๆมากินก้อยหอยเชอรี่ อ่า มากินก้อยหอยเชอรี่ อ่า ครับมากินก้อยหอยเชอรี่กันครับแซ่บๆครับนะ อ่า สวัสดีทุกท่านสุขุสุขคือเก่าครับมาฮอดโรงงานตั้งแต่หกโมงเศษๆแล้วพี่น้องหกโมงสี่สิบหกโมงสี่สิบห้า
จะซ่อนน้อยใจ
อย่างเดิมเช่นเคยพี่น้องเนาะ อ่า มากินข้าวแซ่บๆกันครับเนาะ อ่าครับมาพี่น้องมา ยังเป็นคอนเซปต์เดิมกินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินครับเนาะ กินแซ่บๆนัวๆกันเลยครับ อ่า โอ้ยคำใหญ่ๆพี่น้องเนาะคำใหญ่ๆโปมๆเลยครับเนาะกินผู้เดียวบ่มีผู้ใดยากครับเนาะ เพราะว่ากับข้าวมันเผ็ดครับมีกินผู้เดียวนี่ล่ะกินได้ผู้เดียวแซ่บๆคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่า
เออ
กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินกันเลยพี่น้องเนาะบ่มีหยังมากมายครับเนาะ
เอาเอาตะช้อนมา
เอ้ยมุมเอามุมเอามุมเอาเลยพี่น้องโอ้ย อ่า สัดเอาสัดเอาเลยพี่น้องเนาะเออคนมันหิวข้าวก็คนมันหิวข้าวก็ต้องกินไปเลยพี่น้องเนาะไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอรีเนาะอ่ะ ไม่ต้องรอใครไม่ต้องใครรอพี่น้องเอ้ยครับมุมเลยมุมเอาเลย แซ่บๆนำกันคือเก่าครับเนาะบ่มีอิหยังมากมายบ่มีอิหยัง อ่า มาฮอดแต่เช้าก็กินผู้เช้าผู้เดียวเด้อพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลายครับ ทักทายเพื่อนพี่สุขุสุขคือเก่าครับเนาะ ทักทายกันสุขุคือเก่าครับอ่า ฮักกันแพงกันคือเก่าพี่น้องเนาะอ่า แซ่บๆนัวๆอีกตามเคยอีกเช่นเคยนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีดีพี่น้องอากาศเป็นใจเนาะฝนปลอกปอกแป๊กปลอกปอกแป๊กอยู่ฝนก็ได้ครับสิตกแรงก็ตกสิตกค่อยก็บ่ตกครับปอกปอกแป๊กปอกแป๊กนี่พอให้ชุ่มชื่นพอให้ชื่นใจ พอให้ทางแฉะพอให้ทางเปียกพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอันตรายอันตรายกันกับขี่กันครับเนาะถนนดอกถนนลื่นอีกหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกใส่กันเด้อพี่น้องเด้อเสื้อกันฝงเสื้อกันฝนก็ใส่กันแหน่มีกันก็ได้ เดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้กันครับพี่น้องเนาะ สุขภาพร่างกายก็สิย่ำแย่ ขาดกงขาดงานอีกไอ้ฮอดปิ้งชิ้นแห้งพี่น้องเนาะปิ้งชิ้นแห้งคือเก่า ปิ้งชิ้นแห้งไม้สิบบาทครับไม้สิบบาทอ่าใหญ่แต่ไม้ครับนี่ครับก็มีลูกชิ้นลูกชิ้นแดงๆครับเนาะ แซ่บๆกับพี่น้องสู่ผู้สุคนครับเนาะ วันนี้ สบายๆกันครับเนาะ ฟ้าวกินฟ้าวเฮ็ดงาน กินเพื่ออยู่อ่าเพื่อให้ประทังชีวิตเพื่อให้ประทังมีกำลังวังชาสู้กับงานสู้กับโลกสู้กับภัยครับ อ่าชีวิตก็ต้องสู้กันเนาะ อ่าจะสู้กับอ่า สิ่งที่อยู่รอบข้างในสิสู้กับเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นอนาคตเนาะเออสิ่งที่เกิดจะเกิดขึ้นอนาคตเราก็ไม่รู้แต่ปัจจุบันเราทำดีที่สุดก็พอพี่น้องเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่กับร่างกายเราร่างกายเราก็ไม่ใช่ของเราพี่น้องยืมเขามาใช้อีกหน่อยก็คืนเขาไปพี่น้องเนาะอ่ากัมมุนาวิติโลโกคือเก่าครับพี่น้องอ่าสัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมพี่น้องเนาะสุขกายสบายใจกันอ่าอ่าแซ่บๆอีกตามเคยครับเนาะอืมเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องเนาะอ่าก้อยหอยก็ได้ถุงซื้อมาก็ซื้อมาเก่าพี่น้องเนาะบ่ได้เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยซื้อเก่าครับไปหาหอยใส่มาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดเองก็สิแซ่บอยู่มีผักมีหญ้ากินเข้าไปพร้อมกันโอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่ครับพี่น้องเนาะแซ่บอีหลีแซ่บอีหลอแซ่บล้ำเหลือบ่เหลืออ้ายครับมุมเอามุมเอาตามเคยครับเนาะแค่ก็กินน้ำน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เออได้การครับสิ้นแห้งเป็นสิ้นหลอดครับเป็นสิ้นหลอดสิ้นหลอดก็แซ่บคือเก่าครับไม้สิบบาทอ่าข้างสุกข้างทางก็แวะซื้อไปพี่น้องเนาะอ่าทำกลางอากาศสีลมรื่นลมเย็นอ่าฝนกำลังจะครึมๆตกปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วพี่น้องเอ้ยพอสิเปียกอ่าคือเก่าพี่น้องเนาะสบายสบายคือเก่าครับไปกันเลยครับเนาะกินกันแซ่บๆกันอ่าส่วนพี่สนมกินของกันเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกันครับเนาะกินข้าวนำกันกินข้าวแซ่บๆครับอ่าตื่นเช้าๆก็นึ่งข้าวกันเนาะนึ่งข้าวตีห้าตีห้ากันนึ่งข้าวกันเลยพี่น้องเนาะนึ่งข้าวมากินโรงงานครับนึ่งข้าวมากินโรงงานกันบ่มีหยังหลายครับตื่นเช้าๆกันเลยมีลูกชิ้นมีอ่าอ่าก้อยหอยครับมากินกันมีอะไรก็แบ่งกันกินมีอะไรแบ่งกันใช้พี่น้องเนาะสุขกุศลกันอ่ายัดเขาอยากเข้ามาว่ากินแล้วก็ฟ้าวแต่งตัวเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยสองโมงสองโมงเช้าก็เฮ็ดงานกันพี่น้องเนาะเช้าๆกันมาฮอดโรงงานก็บิดมาฝนก็จังได้ตกก็ย้านเปียกบิดเอาบิดเอาเด้อพี่น้องเนาะตอนเช้าๆก็ได้มาฮอดไกลก็ตกปอกแป๊กแป๊กแป๊กนี่ล่ะอากาศดีอากาศสดใสร่มรื่นร่มเย็นสดชื่นชีวาครับมองหาหมู่ก็บ่มีจักคนพี่น้องเนาะ
อื่นนะ
มองมองหาหมู่ก็บ่เห็นจักคน อ่ามาแต่เช้าก็บ่มีหมู่คือเก่าเนาะ หมู่หายหมดซุคนแล้วครับบ่มีหมู่มีพวกกันเลย มาแต่เช้าก็ได้ มันก็อยากก็อยากมาสวยพี่น้องเนาะโดยคำว่าพักอยู่ไกลก็มาเช้าๆคือเก่า อ่าอยู่แดนไกลดูแดนไกลก็ประมาณประมาณไปกลับก็สี่สิบโลพี่น้องเนาะไปกลับก็ได้ ไปกลับก็มาสี่สิบโลไปยี่สิบมายี่สิบครับ อ่า เดินทางให้ปลอดภัยกันสู่คนสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับเนาะ ขับรถขับลาก็ใส่สวมหมวกกันน็อก ขับรถยนต์ก็ต้องสวมหมวกนิรสวมเข็มขัดนิรภัยพี่น้องเนาะ อ่า หมวกกันน็อกก็ต้องซ้อนสองก็ต้องใส่สองใบครับพี่น้องเนาะเออจะประมาทครับ ความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งการสูญเสียครับ การสูญเสียชีวิตการสูญเสียร่างกายการสูญเสียทรัพย์สิน เงินทองมากมาย อ่าการการสูญเสียกับเพื่อนร่วมทางนำ เราต้องดูแลตัวของ เราต้องดูแลตัวเอง รวมไปถึง ดูแลเพื่อนร่วมทางด้วยพี่น้องเนาะอ่า อ่า สำหรับวันนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องก็อ่าฝากให้พี่น้องรับชม อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะอ่า ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมาให้พี่ให้น้องเบิ่งกัน สิอ่า พอมีกำลังใจสู้ต่อครับเนาะ สู้ๆครับส่งกำลังใจถึงกันและกันครับพี่น้องเนาะ สวัสดีสุขุทุกคนบ๊ายบายครับโชคดีมีชัยอยู่ดีมีแฮงครับ